ก็สวัสดีเพื่อนๆ trader ทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มาวางแผนเทรดทองคำกันเหมือนเดิมสำหรับกราฟราคาทองคำนะครับเมื่อวานนี้เขาก็ได้มีการปรับตัวขึ้นไปถึง2009นะครับ2009เลยทะลุ2,000 ขึ้นไปนะครับแล้วก็ โดน reject ลงมานะครับ H4 เนี่ย reject ลงมายาวๆเลยนะครับถ้าเราจะมองว่า H4 เนี่ยให้สัญญาณกลับตัว ก็ได้นะครับเราสามารถมองได้เนาะเพราะว่าตรงเนี้ย เขามีการ rejection อย่างรุนแรงนะครับเดี๋ยวเราไปดู time frame เล็กกันดีกว่านะครับ สำหรับโครงสร้าง M15 นะครับถ้าเรามองเนี่ย จังหวะตอนแรกนะครับเขาก็มีการ break high ขึ้นไปใช่ไหม พอ break high ขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็มา break low นะครับสำหรับตรงนี้นะครับ ผมก็จะมองว่ามันเป็นการเสียโครงสร้างของ ขาขึ้นชุดนี้แล้วนะครับ M15 นะ M15 นะครับ เขาอาจจะมีการย่อพักตัวมาระยะหนึ่งนะครับ สำหรับกราฟเมื่อวานนะครับเขาก็จะมีการทะลุ1985นะครับอันนี้ก็เป็นแนวรับแนวต้านที่ผมตีไว้ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ1985แล้วก็2016นะครับ กราฟราคาเนี่ยเขาขึ้นไปแต่ว่า เขา breakout 1985แต่ว่าไม่ถึง2016นะครับแล้วก็กลับตัวลงมาเนาะ คราวนี้ จุดนี้นะครับ จุดนี้ ตอนนี้เขายังไม่สามารถผ่าน1985ขึ้นไปได้นะครับ ตรงนี้ทำโครงสร้างนะคล้ายๆแบบ head and shoulder นะฮะ นี่เนาะ ก็มีแนวโน้มนะครับที่เขาจะมีการ break low นี้นะครับ หลังจาก break low ลงมาแล้วนะครับเราต้องดูว่าเขาทะลุไหม ถ้าเขาทะลุ ก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ภาพโครงสร้างจะเป็นแบบนี้ ถ้าทะลุโซนนี้ไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเขาไม่สามารถทะลุได้นะครับ จุดนี้นะครับก็ให้สัญญาณเด้งได้เหมือนกันนะครับให้สัญญาณกลับตัวเด้งขึ้นได้เหมือนกันนะฮะ อาจจะลงมาพักตัวชั่วคราวนะครับเพื่อสะสมแรง ขึ้นไปต่อนะครับ ตรงนี้ก็ได้นะครับเบื้องต้นเนาะเราก็ ถ้าใครถือไม้เซลอยู่นะครับตอนนี้ผมถือไม้เซลอยู่ ด้านบนเลยนะครับประมาณช่วง2002นะครับ มี1ไม้นะครับเมื่อวานนี้ผมเข้าไว้2ไม้แล้วก็ได้ส่งเข้าไปในกลุ่มแล้วนะครับ แต่เป็นกลุ่มพูดคุยเนาะ ส่งไปตรงนี้นะครับผมเข้า sell ลงมา ตรงเนี้ยถ้าเกิดว่าเขายังไม่สามารถข้าม 1985 ได้นะครับก็มอง sell ลงมาที่ โซนนี้ก่อนนะครับโซนนี้ก็จะอยู่ที่ราคา 1957 นะครับ 1960 ก็ได้นะครับ ตีตัวเลขกลมๆไว้ก็คือ 1960 โซนด้านล่างนะครับ ถ้าเกิดว่ามันยังไม่ผ่าน 1985 นะครับเรามองลงมาที่โซนด้านล่างนี้ก่อนเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เขาขึ้นไปต่อนะครับแล้วปิดแท่งเทียนเนี่ย M30 หรือ 1 ชั่วโมงเนี่ยปิดเหนือ 1985 ได้นะครับ ปิดเหนือแล้วแท่งต่อไปเนี่ย ยืนเหนืออยู่บน 1985 นะครับ เราบายขึ้นไปต่อเลยนะครับ จุดเนี้ยผมจะมองว่า เขาย่อตัวลงมาเพื่อที่จะสะสมแรงแล้วขึ้นไปต่อได้นะครับอันนี้กรณีถ้าเกิดว่าเขากลับมาทะลุ 1985 ได้อีกครั้งนะครับ ทะลุขึ้นไปได้เนี่ย แสดงว่าการลงชุดเนี้ยเป็นการแบบ ล่อเมานะครับให้แบบรายย่อยเนี่ย เข้าออเดอร์นะครับคิดว่าโครงสร้างเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นขาลงแล้วนะครับ มีการล่อเมาเข้าไป เขาก็จะเข้า sell กันเห็นว่าโครงสร้างเนี่ยมันเป็นลงมาแล้วนะครับโครงสร้างมีการลงมาแล้วเขาก็จะเข้า sell สุดท้ายแล้วเขาอาจจะมีการลากขึ้นไปต่อก็ได้นะครับแต่ เราเทรดตามโครงสร้างนะครับก็คือถ้าเกิดว่ามันทะลุ 1985 ได้ก็มองเป้าต่อไปนะฮะ มองเป้าต่อไปตามลำดับเลยนะฮะ พักตัวทะลุนะครับ ตอนแรกยังไม่ถึงใช่ไหมถ้าเกิดว่าเขากลับขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะฮะก็อาจจะไปถึงก็ได้นะครับ2016เนาะแต่ชุดเนี้ยโซนเนี้ยผมบอกไว้แล้วนะครับในไลฟ์สดในกลุ่มเรียนนะครับในห้องเรียน Advanced เนาะว่า ตรงเนี้ย ลุ้นกลับตัวได้นะครับลุ้นโครงสร้างกลับตัว ช่วง 1985 ถึง 2016 นะครับชุดย่อของ H4 นะครับถ้ากราฟกลับตัวลงมานะครับหรือว่ากราฟพักตัวลงมาเนี่ยเขาย่อตัวลงมาได้ประมาณไหนนะครับ ถ้าเป็นชุดย่อของ H4 นะครับเบื้องต้นนะครับโซนแรกเลยก็คือ บริเวณนี้นะครับ1937 ถึง 1925 นะครับเป็นโซนเนาะถ้าชุดย่อของ H4 นะครับก็จะอยู่ที่ 1937 ถึง 1925 นะครับโซนนี้ นี่เป็นชุดย่อ H4 นะครับ ครับราคาอาจย่อพักตัวลงมาที่โซนด้านล่างนี้นะฮะแล้วก็อีก1โซนนะครับก็จะอยู่ที่ 1900 ถึง 1888 นะครับก็2โซนนี้เนาะ อันนี้คือชุดย่อของ H4 นะครับถ้ากรณี โครงสร้างกลับตัวลงมานะครับกลับตัวลงมาจาก time frame เล็กเนาะเราก็เทรดตามโครงสร้าง time frame เล็กลงมาเลยนะครับถ้าเกิดว่าเขาเบรกโซนเนี้ยได้นะฮะโซนสีเทาเนี่ยเขาก็ย่อพักตัวลงมาโซนแรกนะครับพอย่อลงมาโซนแรกเนี่ยเราก็ หาสัญญาณกลับตัวนะครับเพื่อที่จะ buy ต่อขึ้นไปตามเทรนหลัก โครงสร้างนี้นะครับ เขาอาจจะย่อมาแล้วก็เด้งขึ้นในอนาคตก็ได้นะครับ อาจจะเป็นอย่างนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องดูจากโครงสร้าง time frame เล็กนะครับ time frame ที่ผมใช้นะครับจะเป็น M15 นะฮะ M15 คราวนี้เราก็ต้องมาลุ้นกันนะครับตรงนี้เนาะ ว่าเขาจะพักตัวลงมาถึงโซนด้านล่างนี้หรือเปล่าถ้าเกิดว่าใครรีบเทรดเนี่ยใครรีบเทรดนะครับตอนนี้กราฟราคามันยังไม่ได้มีการ breakout 1985 ไปได้นะครับอาจจะ เข้า sell นะครับก็ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใคร ไม่ชัวร์นะครับไม่มั่นใจ ไปดู time frame เล็กเลยนะครับอันนี้คือแบบใจร้อนนะใจร้อนนะครับ แบบใจร้อนเนี่ยตอนนี้โครงสร้างแบบ M1 นะครับเปลี่ยนแล้วนะครับโครงสร้าง M1 เปลี่ยนแล้วถ้ากราฟราคาตรงนี้นะครับ ตอนนี้มันอยู่ตี 5นะครับ หลัง6โมงไปแล้วเนาะ ถ้าหลัง6โมงไปแล้วเนี่ย กราฟราคาเด้งขึ้นมานะครับ แล้วไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน2 high นี้ อันนี้เป็นโครงสร้างอันนี้เป็น M1 เลยนะแบบ time frame เล็กนะครับ เด้ง rebound ขึ้นมานะครับ ประมาณนี้นะครับ เบื้องต้นนะครับถ้าเกิดว่าเราเข้า M1 เนี่ย TP แรกนะครับเก็บที่ตรงนี้ก่อนเลยTP 2ก็ในโซนนะครับ ประมาณนี้เนาะถ้าเด้ง rebound ไปแล้วไม่ผ่าน1985นะครับ เข้า sell ได้แต่ถ้าเกิดว่า ขึ้นไปผ่านนะครับ1985ไปได้เป้าต่อไปนะครับมอง 2,000 เหมือนเดิมเนาะแล้วก็ลุ้น 2016 นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับแผนในวันนี้เนาะถ้าเกิดว่ามีอัปเดตโซนเพิ่มเติมยังไงนะครับเดี๋ยวผมไปอัปเดตที่ ไลน์ Open Chat นะครับสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับถ้าเกิดว่ายังไม่ได้เข้าไปอยู่ในกลุ่ม ไลน์ Open Chat นะครับสามารถกดเข้าไปได้ที่ลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับมีเพียงเท่านี้เนาะเดี๋ยวเจอกันคลิปถัดไปสวัสดีครับ